ชัดเจนเลยว่าอ้อมนะที่กัมพูชาเขาขีดไว้เนี่ยเขาก็ได้เว้นเกาะกูดเราอ้อมเกาะกูดเรานะคะอ้อมเกาะกูดเราชัดเจนเลยว่าอ้อมนะชัดเจนเลยว่าอ้อม
คนไทยหลายคนนึกไม่ถึงว่านางแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเอ่ยประโยคที่อัปยศที่สุดเสียเกียรติภูมิแห่งชาติมากที่สุด นั่นคือเขาเว้นเกาะกูดให้เรา นี่คนไทยจะต้องขอบคุณกัมพูชาที่ลากเส้นเขตแดนในปี 15 แล้วลากเขตแดนอ้อมเกาะกูดไม่ผ่าเอากึ่งกลางเกาะกูดเอาครึ่งหนึ่งของเกาะกูดไปเป็นของกัมพูชาคนไทยต้องสำนึกบุญคุณคนไทยต้องขอบคุณกัมพูชาตามที่นางแพทองธารชี้แนะอย่างนั้นหรือเขาเว้นเกาะกูดให้เรานางแพทองธารไม่เข้าใจเลยครับว่าประเทศไทยได้ประกาศพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 18 พฤษภาคม 2516 ประกาศเขตแดนทางทะเลของเราเรียบร้อยแล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 1 มิถุนายน 2516 นางแพทองธารไม่เคยสนใจเขตแดนทางทะเลของไทยที่ประกาศเป็นพระบรมราชโองการเรียบร้อยแล้วแต่นางแพทองธารสนใจห่วงใยเฉพาะเขตแดนทางทะเลที่กัมพูชาลากไว้เมื่อปี 2515 ซึ่งไม่มีกฎหมายทะเลไม่มีอนุสัญญาว่าด้วยไหลทวีปปี 1958 บทบัญญัติใดรองรับเส้นเขตแดนนี้เป็นเส้นเขตแดนทางทะเลที่ลากโดยไม่มีกฎหมายรองรับเป็นเส้นเขตแดนทางทะเลเถื่อนไม่มีกฎหมายใดรองรับแต่นางแพทอง
เป็นเขาเรียก วาทกรรมสุดอัปยศสุดอัปมงคล นะ ไทยกรบอก พูดไปได้ไงวะ กัมพูชาเว้นไว้ให้เรา นะโอ้นี่ต้องถือว่าเป็น บุญคุณต้องถือว่าเป็น เมตตาเลยหรือเปล่าที่กัมพูชาเขาอุตส่าห์เว้นไว้ให้เราเนี่ย นะแล้วนายกก็ไปพูดซะโอ้โหกัมพูชาเว้นไว้ให้เราทำมือด้วยนะ ไม่ใช่พูดธรรมดาออกท่าออกทางทำมือเว้นไว้ให้เรา นี่แหละวาทกรรมอัปยศอดสู นะวาทกรรมเรียกว่า หน้าอับอายแห่งปีเลยยิ่งกว่าอีปูอีก อีปูนี่ ยังไม่อัปยศเท่า อุ้งอิง นะ อีปู thank you ทีไทม์ย่าแพรกของมันเนี่ยนะ ยังไม่เท่าอัปยศอดสูเท่าอุ้งอิงเลยอุ้งอิงโอ้โหกัมพูชาเว้นไว้ให้เราโอ้โห นะพูดอย่างนี้นะแล้วก็ไปก็เรียกว่าไปสนับสนุนการขีดเส้นขีดแดนที่เป็นขีดแดนเถื่อน ไม่มีอะไรรองรับเนื่องจากจะขีดก็ขีด นะครับแล้วก็พูดหน้าตาเฉยเกาะกูดเป็นของเราโอ้โห นะดูเขาพูดหน้าตาเฉยเลยนะดูเขาไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยนะทุกวันนี้เขายังไม่รู้เรื่องรู้ราวนะเขาพูดอะไรไป นะ พูดอะไรไปก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยส่วนพวกแสดงก็เชียร์หลับหูหลับตาเชียร์เหมือนเดิม นะ พวกแสดงก็บอกโอ้ยเลิศค่ะ ว่าอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ ไม่อับไม่อายไม่รู้สึกรู้สาไอ้พวกแสดง นะ เอาสมองส่วนไหนมาไม่ตึกไม่ตองไม่คิดไม่อะไรเลย นะครับ พื้นที่ทางทะเลนะไม่เรียกว่าไม่เกรงใจพระบรมราชโองการในหลวงรัชกาลที่9เลย นะ พระบรมราชโองการเนี่ยก็ให้ยึดไหล่ทวีปไอ้นี่บอกอ๋อเขาเว้นไว้ให้ค่ะผู้หน้าตาเซย เนี่ยฮะคนแบบนี้ นะ เหมือนแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีวะคือมันแบบยิ่งกว่าอีปูอ่ะนะ อีปูนี่ทำอับอายขายขี้หน้าประเทศชาติ thank you ทีทามนี่ยังพอว่านะ ยังไม่เกี่ยวกับเขตแดนนะแต่อันนี้นะโอ้โห แล้วยังทำนีมึนตีเซ้ยไม่รู้เรื่องรู้ราวนี่มันคือแบบ สุดยอดมนุษย์จริงๆนะ พื้นที่ทางทะเลเนี่ยไม่คิดที่จะแบบหวงไม่แหนเลยนะ เขาเว้นเกาะกูดไว้ให้เราค่าโอ้ย รู้สึกสบายใจเฉิบเลยนะรู้สึกแบบว่าโอ้ยสบายใจละเขาเว้นให้เราละเกาะกูดเป็นของเราค่ะเป็นเฉพาะเกาะกูดนะคะส่วนทะเลนี่นะลงไปเล่นไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะข้ามเขตกัมพูชาค่ะ <laughs> เอ้ย นะเกาะกูดเป็นของเรานะไม่มีใครเถียงหรอกครับเขารู้กันทั้งประเทศแล้ว นะแต่ทะเลนี่เนี่ย ของเราไหม ของเราหรือเปล่า เราลงไปเล่นน้ำได้ไหมเราขี่เรือไปเล่นได้ไหม นะ โอ้โห นายกอุ๊งอิ๊งนะ น่าจะได้อยู่กับอีปูแหละรายงานเนี่ยนะครับนะดูทรงแล้ว ไปอยู่กับอาปูไป
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ